เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวยๆรถดีๆที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับผม วันนี้ นี่เมื่อกี้ผ่านไปไม่เกินชั่วโมงนี่เคเอารถนี่ลดราคามาให้อีกแล้วนะครับผม เป็นเจ้า Honda Civic นะครับ Honda Civic ปี 2021 เลยนะครับผมราคาเขาเคยตั้งไว้ที่ 588,000 ไม่ไปสักทีวันนี้พี่ชวลิต ลดราคาแบบจุกๆไปเลยครับผมเหลือแค่ 549,000 และแถมไมล์วิ่งแค่ 37,000 กว่าโลเองนะครับ 37,000 กว่าโลตัวนี้เป็น 1.8e นะครับปี 2021 ราคา 549,000 อ่ะรอบคันให้เพื่อนๆดูหน่อยครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินรถยอดนิยม รถยอดนิยมตลอดกาลของ ค่าย Honda เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ได้แม็กขอบ 16 จากโรงงานครับแม็ก Honda นะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 16 จากเดิมๆจากโรงงานนะครับไฟท้ายเป็นตัว C นะครับตัวนี้เป็นรุ่น FC ไฟท้ายจะเป็นตัว C แบบนี้นะครับสวยๆเท่ๆหล่อๆไปเลยนะครับและได้โลโก้ Honda นะครับเป็นโครเมียมนะครับผม ดูเดี๋ยวดู ฝากระโปรงท้ายห้องโดยสารไม่ใช่ ท้ายฝากระโปรงกว้างเก็บของได้เยอะเลยนะครับผมและน็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับเลยรอยซีลกาวเดิมๆนะครับผม ตัวนี้มียางอะไหล่ไหม นี่แม่แรงยางอะไหล่เครื่องมือครบๆเลยนะครับเดินทางไกลไม่ต้องห่วงเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเรามีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบๆนะครับรถคันนี้สวยเดิมสีเดิมๆไม่เคยทำสีเลยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม ลูกค้าใช้น้อยมากๆนะครับวิ่งแค่ 37,000 โลเองนะครับ ถ้าเกิดคิดเป็นต่อปีนะครับวิ่งแค่ 9,000 กว่าโลเองวิ่งต่อเดือน770 โลวิ่งต่อวันแค่25 กิโลสงสัยวิ่งแค่รับส่งนักเรียนใกล้ๆบ้านวิ่งจ่ายตลาดแค่นี้เองนะครับและแถมยังได้ไมล์ แท้แน่นอนเลย 37,000 โลนะครับเรารับประกันไมล์แท้ด้วยนะครับผมคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้นะครับผมแอร์เย็นฉ่ำเลยฮะไม่ต้องห่วงเลยแอร์ Honda เขาเย็นอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้มีเบรกไฟฟ้าไหมฮะ ตากล้องมีเบรกไฟฟ้าด้วยนะครับ ได้จอ entertainment จากโรงงานนะครับมี push start ด้วยตัวนี้ได้เบาะผ้านะครับเบาะผ้าสวยงามมากๆเลยนะครับไม่มีขาดไม่มีรอยอะไรเลยนะครับเหมือนก็ยังไม่มีคนนั่งเลยนะครับ สวยเดิมใหม่อย่างกับป้ายแดงเลยนะครับ ตากล้องไปที่ขอบประตูรถโครงสร้างรถอีกแล้วนะครับเตรียมตัวดึงอีกแล้วนะครับ ดูครับรอยเม็ดอาร์คนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ รถเดิมๆรถไม่มีชนรอยอาร์คต้องเป็นแบบนี้นะครับผมเซฟภาพเก็บไว้แชร์ไว้นะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคนทางบ้านที่กำลังหารถยนต์มือสองให้เขาดูนะครับว่ารถไม่ชนรถสวยรถเดิมรถไม่แท้ รถ มือเดียวป้ายแดงใกล้ตัวนี้ใกล้เคียงมือเดียวใกล้เคียงกับป้ายแดงมากๆเลยนะครับเคแนะนำเลยนะเค confirm เลยนะครับมาไม่สวยไม่สวยอย่างที่พูดนี่ให้ตีนะไมล์ไม่แท้นี่นะยอมให้ปรับ100,000 บาทเลยนะฮะถ้าเกิดมาแล้วไมล์ไม่แท้นะรถเรากอใหม่นะครับผมทางพี่โชการันตีนะครับออกใบรับประกันให้เลยนะครับผม รถคันนี้นะครับผม ราคา 588,000 นะครับเคยตั้งไว้ 588,000 ป้ายแดง ตั้งไว้ที่ป้ายแดงขายตอนออกป้ายแดงนี้อยู่ 870,000 นะครับและทางโชว์รูมเราเคยตั้งราคาไว้ที่ 588,000 วันนี้ลดลงไปให้เพื่อนๆเลยฮะ 40,000 บาทเหลือ 549,000 นะครับ 549,000 นะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% ซื้อสดไม่เสียแวต 7% ซื้อผ่อนจัดเต็มฟรีดาวนะครับสำหรับคนเครดิตดีนะครับจัดเต็มฟรีดาวได้เลยสำหรับคนเครดิตดีอ่ะดูห้องเครื่องกันดูห้องเครื่องกันหน่อยเสียงเครื่องเดินเงียบๆเครื่องดีเกียร์ดีขับดีช่วงล่างดีนะครับพร้อมใช้งานหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพื่อนๆมาเอากันไปเลยดูน็อตยึดฝากระโปรงนะครับอยู่ครบหมด รอยรูกลมแบนเรียบรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเป็นฝาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรถไม่เคยทำสีไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนแก้มไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยคานหน้าเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับผม เป็นรถปี 21เลยไมล์ 37,000 แท้ๆนะครับเคแนะนำเลยไมล์ 37,000 แท้ๆถ้าไมล์ไม่แท้เนี่ยให้ปรับเลยนะฮะแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับรถคันนี้ถ้าซื้อสดไม่เสียแวต 7% โอนที่ไหนโอนที่บางขุนเทียนนะครับคันนี้ไปโอนที่บางขุนเทียนนะครับหัวกระบือนะครับผม ไปที่นี่เร็วรวดเร็วคนไม่เยอะไม่เหมือนจตุจักรคนเยอะ ราคา 588 วันนี้ไม่ขายครับพี่ชาวลิตลงเหลือแค่ 549,000 549,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% ซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวนะครับเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาว และก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยสำหรับคนเครดิตดีนะเริ่มต้นที่ 2.99% นะครับ 2.99% โชว์รูมเราอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับ ปักหมุดมาที่ Chawalit Car หรือ โลตัสศาลายาก็ได้ครับเลยโลตัสศาลายามา1กิโลนะครับอยู่ฝั่งเดียวกับโลตัสศาลายาเลยนะครับ คันนี้นะครับ ปี 21 ไมล์ 37,000 นะครับไมล์ 37,000 โลราคา 588 ไม่ขายขาย 549,000 คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอยากให้มาดูอยากให้มาซื้อนะครับอยากบริการนะครับเคอยากบริการเพื่อนๆนะครับให้เคได้บริการให้เคได้ดูแลนะครับฝากไว้ด้วยกับเจ้า Civic ปี 2021 ราคา 549,000 ไมล์วิ่ง 37,000 คันนี้นะครับและเดี๋ยวช่วงบ่ายเป็นอะไรเป็นคันไหนเคจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับคันนี้ไปก่อนครับผมครับสวัสดี